สวัสดีนะคะทุกคนค่ะวันนี้มาเจอกับน้องโปยเซียนโปยใจเจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วนะคะทุกคนรอบนี้พามาเยือนค่าย FC กันบ้างดีกว่าทุกคนค่ะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะทุกคน UFA เกมยิงปลาหรรษานะจ๊ะชื่อเกมเต็มภาษาไทยรายละเอียดของเกมเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะรอบนี้ก็พกทุนมาจุกๆเน้นๆเลยทุกคน800 บาท ห้องนี้ชื่อว่าล็อบบี้นำโชคทุกคนตัวเกมมีให้เลือกเล่นทั้งหมด3ห้องนะคะพี่ๆค่ะสามารถเลือกเล่นได้ตามใจชอบเลยมาเล่นห้องนี้กันนี่แหละ bet เริ่มต้นอยู่ที่1 บาทสูงสุดอยู่ที่100 บาทขออนุญาตปรับ bet 3ตั้งล็อกไปสวยๆเลยดีกว่าแม่ในรอบแรกนะจ๊ะ ขอให้ได้ขอให้โดนละกันที่รักรอบนี้ ขอให้ได้ขอให้โดนสวยๆงามอั่งเปามาแล้ว อั่งเปามาแล้วทุกคนรอบแรกอ่ะเปิดไปซองนี้240ทุกคนน้อยสุดแต่ก็พอที่จะแบบเก็บกำไรได้อยู่ ก็ถือว่าเลิศอยู่นะจ๊ะ ถือว่าเลิศถือว่าไปต่อได้ง่ายๆนิ่มๆตั้งล็อกไปเนียนๆคือจะบอกว่าเกมค่ายของ FC อ่ะทุกคนตัวเกมคือค่อนข้างที่จะทำกำไรได้มากจริงๆทุนน้อยถือมาคือไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวอะไรเลย ทุนน้อยถือมาไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงอะไรเลยทุกคนเล่นง่ายจัด เล่นง่ายจริงอ่ะตั้งล็อก bet 3รอบนี้อาจจะมีการเล่นไล่ bet ให้ดูเกิดขึ้น โอ้ยสะอึก อาจจะมี ในรอบนี้ ก็ไปดูไปลุ้นกันได้ เดี๋ยวจะขยับ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะกิเลนปะกิเลนหรือว่ามังกรทองก็ไม่รู้ มันเหมือนกิเลนมากห้องนี้จะบอกว่าเล่นได้4คน4ท่านนะสามารถเรียกเพื่อนๆเข้ามาเล่นด้วยก็ได้ จัดไป จัดไปจ้ะกบคาบเหรียญหวานๆเน้นๆอู้ยหมึกทาโกะเก็บมาสิจ๊ะ เก็บมาสิจ๊ะ สวยๆงามๆใส่กันไปก่อน ใส่กันไปก่อนนิ่มๆไปต่อเต่าหลังตูม โหยปืนมาดิ40-50 นัดเลิศเกินแกเอ้ย เลิศเกิน ขออีกที อุ้ยสวย มาดิ เป็ดกาบกาบอ่างเปามาอีกหนึ่งทีเปิดซองกลางไปจ้ะสวยๆงามๆสวยๆงามๆ210เก็บไปนิ่มๆ อ่างเปามาอีกหนึ่งรอบ ซองที่2ซองที่2หรือซองที่3ก็ไม่รู้จะเข้าไหมอ๋อเลิศอ่ะเก็บไปโอ้โหน้อยสุดเลยทุกคนรอบนี้ น้อยสุดเลยแรงมาก โบนัสอ่างเปาไหลมารัวมากทุกคนจังหวะนี้ กลางๆได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่องสังเกตง่ายๆนะคะทุกคนค่ะอ่างเปาโบนัสมันก็จะน้อยกว่าอ่างเปาที่เราตั้งใจยิงมาได้กระสุนฟรีเก็บมา100 นัดใส่กันไปเน้นๆแนะนำเลยนะคะใครที่ได้กระสุนฟรีมาแล้วแนะนำให้ยิงตัวเล็กตัวน้อยกันไปก่อนทุกคนอย่าเพิ่งไปอัดตัวใหญ่กันนะไม่งั้นจะมันจะเสียกระสุนฟรีอ่ะก็อย่างว่าทุกคนสมชื่อกระสุนฟรีมันก็คือไม่ได้มีคุณภาพเท่ากับที่เราแบบเล่นจริงๆนะขยับ bet ขึ้นมาเป็น6 บาทแล้วในรอบนี้ใส่กันไปจุกๆถือว่าได้เรื่องอยู่นะคะทุกคนค่ะสำหรับกระสุนฟรีรอบเมื่อกี้ก็เก็บไปนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอเบน6ยืนยาวๆไปจนจบคลิปเลยจ้ะรอบนี้ ขอให้ได้ขอให้โดนละกันพี่ๆทั้งหลาย ขอให้ได้ขอให้โดนละกัน เจอแน่ๆเจอแน่ๆ เจอแน่ๆต้องได้แล้ว ต้องได้แล้ว ต้องได้แล้วทุกคน เลิศอุ้ยปลาดาวมารัวมาก ปลาดาวมารัวมาก ปลาดาวมารัวมาก สวยงามทุกคนสำหรับรอบนี้ก็ จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ทุกคนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าละกันฝากแบบกดไลค์กดติดตามฝากกดแชร์ให้น้องด้วยมาดูมาลุ้นกันได้ว่าคลิปหน้าเราจะเอาค่ายไหนเกมไหนมาเล่นให้ดูนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ก็ถือว่าได้กำไรเยอะพอตัวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะจ๊ะทุกคนค่ะ